ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวทุ่งสงที่เคารพรักทุกคนนะครับผมเองนี่อยู่อยู่จุฬาภรณ์นี่ถ้าไม่ขอเป็นรถที่บุญนะครับก็ได้มีโอกาสมาที่ทุ่งสงบ่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอำเภอติดกันนะครับวันนี้ก็มา ก่อนนี้นะก็ขอบคุณนะครับดรโก้นะครับชัดชัยนะครับที่เชิญผมนะครับพี่โก้อีกท่านนะครับพี่โก้นะครับ อยู่ได้ครับอ่าพี่โก้อยู่นี่นะครับอ่าและก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านท่านรองผู้ว่ามาด้วยนะครับท่านท่านนายอำเภอท่านปลัดนะครับผู้หน้าส่วนราชการนะครับที่แม้ว่าผมเองมาในนามส่วนตัวแต่ว่ายัง ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็คว้าความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ท่านนายกเองก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ตรงข้อมือนี่อักเสบนะครับเพราะว่าท่านได้ลงพื้นที่ทำงาน หนักมากนะครับแต่ว่า ยังบอกผมว่าวันนี้ก็คว้าความคิดถึงนะครับมายังพี่น้องชาวทุ่งสงนะครับวันนี้จะได้ว่าทุ่งสงเองนี่มีความเจริญมากนะครับรัฐบาลเองภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบประมาณมาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยในช่วงเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาหลายหมื่นล้านนะครับทุ่งสงเองในการสัญจรไปมาสะดวกมากนะครับและวันนี้เองนะครับผมเองก็ เป็นคณะกรรมการของ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็มาได้มาพบปะพี่น้องประชาชนโดยมีท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับเป็นประธาน คณะกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่สิ่งที่ ซึ่งวันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมมาในนามส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไล่นโยบายของของพรรคเนี่ยเราจะสร้างงานต่อนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนี่ก็เต็มรูปแบบแล้วนะครับในส่วนของโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ครับมีสวัสดิการพัฒน์หนึ่งพันนะครับและก็มีนโยบายอีกมากมายนะครับผมคิดว่าจะดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยเราก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไล่สิ่งไล่อย่างที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนนี้ นายพลเอกประยุทธ์บอกเสมอนะครับว่าท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่การพัฒนาบ้านเมืองนี้ผมคิดว่ามันมีความเท่าเทียมเสมอภาคนะครับไล่สิ่งไล่อย่างที่ถุงส่งแห่งนี้นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เชิงประจักษ์ที่สุดแล้วในการพัฒนาประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ผมก็ฝาก ทีมงานฝากดรเกอร์ดรโก้ไว้ด้วยครับพี่น้องประชาชนนะครับก็เสียงปรบมือกับดรโก้ด้วยนะครับ และสิ่งในที่ทางผมเองนะครับเป็นลูกหลานชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับโอกาสวันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าผมคิดว่า วันนี้เรา ก้าวข้ามความขัดแย้งไปแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้คู่ขัดแย้งกับใครนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านทำนี้มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ฝากไว้กันนะครับฝากพลเอกประยุทธ์ให้ท่านได้ทำงานต่อนะครับให้กับบ้านเมืองขอบคุณพี่น้องชาวทุ่งสงเป็นอย่างมากขอบพระคุณครับ
นี่มันเริ่มกวนตั้งแต่กี่โมงอะพี่ อ๋อ อันนี้ หลังจากนี้เหรอพี่ อ๋อ ไม่ง่ายนะต้องต้องลองนะ ผมผมเริ่มตั้งแต่น้ำกะทิมันก็เลยไม่ อันนี้แบบมันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะเหนียวแน่น คนทุ่งสงเหนียวแน่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีความเป็นเอกภาพ รักกันเหนียวแน่น
เดี๋ยวโน้นโน้น
ไม่ง่ายนะกว่าจะได้นะพี่นะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ก้อยก้อยก้อยประกอบไปไป
ต้องสีอะไรพี่ อ๋อไฟนี่แล้วนี่ทำแบบนี้นะ ไม่ง่ายเลยนะ
โตโน่เป็นตลาดดั้งเดิมของทุ่งสงจะมีทุกวัน
ฝั่งนี้จะเป็นสินค้า
ข้าวมันคั่วกลิ้งข้าวมันคั่วกลิ้งเปิด เปิดได้ สร้างรายได้ ไม่ต่ำกันมากเกินไป
จากนี้นะ เนี่ย ตัวจริงมาแล้ว
เนี่ยขายดีนี่หมดไปก่อนแล้วของอะไรนะ ทำมันน้อย
ก็ทำปกตินะคะ
แต่ว่าวันนี้หมดเร็ว
ตัวนี้จากไรจับไม่ทัน
อันนี้ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเนี่ยสุดยอดเลยเยี่ยมเลยครับ
ก้อยพิเศษ พิเศษครับเดี๋ยวชิมชิมชิ้นหนึ่ง
จะกรอบจะกรอบจะเหนียว ร้อยเป็นบะหมี่แท้บะหมี่โบราณแต่บะหมี่ก็ทำบะหมี่นานามันจะเยอะมันจะ